ภาพวาดที่มีลักษณะเป็น papercut นะครับ หรือว่า papercraft นะครับ ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ ใน midjourney prompt เนี่ยเราจะใส่คำว่าอะไรบ้างที่ให้ออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ paint สีแบบสวยๆเลยนะครับ ไปดูกันเลย slash ไปนะครับ เลือก imagine prompt นะครับ ก็จะเป็น สไตล์ papercut นะครับผมก็คือเป็นแนวตัดกระดาษที่เอามาซ้อนๆกันนะครับผมสีจัดเต็มเลย colorful นะครับ แล้วก็ portrait shot ก็ให้ออกมาในรูปแบบของเหมือนกับเป็นภาพถ่าย portrait นะครับ แล้วก็ให้มีความใกล้ตัวแบบนิดหนึ่งนะครับ ทั้งหมดก็อยู่ใน background สีขาวนะครับ สัดส่วน 3:2 มันยังดูไม่ค่อยเป็น papercut เท่าไหร่นะครับ มันจะออกเป็นแนว polygon มากกว่า อาจจะต้องมีการเปลี่ยน นะเอาเป็นแบบนี้ดูนะครับ papercut ก็คำเดียวไปเลยนะครับ แล้วก็เอาคำว่า vector ออก นะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะคิดว่า ภาพมันต้องแบบ เป็นลักษณะแบบคมๆ ขอบคมๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สองภาพด้านขวามือนะครับ น่าจะเป็นใกล้เคียงกับ papercut มากที่สุด ส่วนซีกซ้ายเนี่ยมันจะออกแนวเป็น low polygon มากไปหน่อย นะก็จะได้อะไรที่ดูแปลกตามากขึ้น หรืออาจจะลองให้มัน gen ใหม่ก็ได้ครับ กดปุ่มนี้ไปนะครับ เดี๋ยวลองดูสักภาพเนาะ ก็ถือว่าออกมาดูสวยงามเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ผมจะชอบอันนี้มากกว่า อันนี้มันเล่นสีสันได้สะดุดตามากกว่านะครับ เพราะว่า ตรงกับคำว่า colorful ที่ใส่ไปนะครับ ก็จัดการ upscale คีย์หลักของมันก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือ 3D กับคำว่า paper cut หรือว่า paper craft นะครับ ระบบ AI มันจะเข้าใจ ที่เหลืออยากจะใส่คำว่าอะไรนะครับ ก็ประกอบกันไปเลยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ